สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณแม่นะคะเอ่ออันนี้จากโรงพยาบาลสัตว์เอกชัยนะคะโทรมาแจ้งเรื่องน้องมารวยนะคะ
ค่ะ
น้องมารวยผ่าตัดเสร็จลงมาแล้วนะคุณแม่แต่ว่ายังยังหลับอยู่นะคะยังหายใจเองได้แล้วถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วแต่ว่ายังยังหลับอยู่นะคะยังไม่ไม่ได้ลุกขึ้นมายังไม่มีสตินะก็เดี๋ยวต้องมอนิเตอร์ใกล้ชิดนะคะในระหว่างการผ่าตัดอะน้องมารวยมีภาวะความดันต่ำบ้างเป็นระยะระยะนะคะแต่ว่าก็ได้รับการแก้ไขตลอดการผ่าตัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่อคุณหมอก็ผ่าตัดใส่ตามที่เอ่อคุณหมอประเมินแจ้งค่ะใส่เด็กแล้วก็ใส่ใส่ใส่ด้วยกรรมวิธีอะเอ่อเกี่ยวกับพวกเชิงกรานอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เอ่อในระหว่างการผ่าตัดอะค่ะมันมีเลือดซึมออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะเอ่อไม่แน่ใจว่าเดิมอะเขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพอะไรอยู่แล้วหรือเปล่านะอันนี้คือคือคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงเองใช่ไหมคะเป็นเป็นน้องที่เพิ่งไปช่วยมาเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมทีเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะเขาจะไม่ได้กินอยู่ดีอย่างที่คุณแม่เคยให้แน่ๆนะคะเขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรืออะไรมาก่อนหน้าเนี้ยซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะว่าว่าเอออย่างเช่นเออเขาอะค่ะดูเลือดออกค่อนข้างง่ายในตอนผ่าตัดเดี๋ยวหลังผ่าตัดอะค่ะสามวันหมอต้องมอนิเตอร์ในเรื่องของเม็ดเลือดแดงอัดแน่นหน่อยนะว่าว่าเขาอะสามารถที่จะหยุดเลือดออกเองได้ไหมแล้วก็อาจจะให้ยาบำรุงเลือดเสริมไปด้วยนะคะแล้วก็เอ่อเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวให้อยู่โรงพยาบาลก่อนสามวันไม่รวมวันนี้นะคะก็จะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะคุณหมอให้ตัดไหมสิบวันนะคะแล้วก็ให้อยู่ในกรงสองอาทิตย์ขั้นต่ำนะคะแล้วก็เอ่อจะต้องมีการทานยาแล้วก็ช่วงช่วงเนี้ยคือผ่ากระดูกมันเจ็บมากๆเลยอะค่ะหมออาจจะเบิกเป็นตัวยาลดปวดชนิดที่เป็นมอร์ฟีนให้ก่อนนะคะ
ค่ะ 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 เป็นยาฉีดหรือยากิน
อืม เป็นยาฉีดหมดเลยค่ะยาฉีดค่ะแล้วเดี๋ยวถ้ากลับบ้านก็คงจะเป็นยาลดอักเสบถึงจะเป็นยากินนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ แล้ว แล้วเอ่อ
อืม
หลังจาก สาม วันเนี่ย จะต้องมียาฉีดเข้าเส้นอะไรยังไงหรือเปล่าคะ?
คิดคิดว่านอกจากยาลดปวดไม่น่ามีนะคะน่าจะจัดปรับจัดกินได้แต่ว่าทีเนี้ยมีอันนึงก็คือไอ้ตำแหน่งที่เขาหักอะค่ะคุณแม่มันเป็นตำแหน่งที่เอ่อค่อนข้างที่จะผ่าตัดยากนะคะเออแล้วก็โดยปกติอะคือมันเป็นตำแหน่งท้ายๆมันมีโอกาสที่แบบ มันต้องมอนิเตอร์แล้วก็ดูแลดีใกล้ชิดมากๆเลยเพราะมีโอกาสที่ไอ้ที่ไอ้ที่เราซ่อมมาค่ะมันมีโอกาสที่เอ่อกระดูกมันจะล้มได้ง่ายเพราะว่าด้วยตำแหน่งของที่มันหักอะนะคะเออดังนั้นอาจจะต้องแบบช่วยกันดูในเรื่องของการกักบริเวณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ปัญหาของเขาอะคุณแม่ไม่คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ในไอ้เรื่องของการที่เชิงกรานหักและกล้ามเนื้อเขาไม่มีตั้งแต่วันที่เขามาหาคุณหมอที่เขาดูดูแลอยู่เลยอะค่ะคนแรกอะนึกออกไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ๆ
เออแล้วก็ไอ้เรื่องระบบประสาทด้วยเหมือนกันตอนนี้เราอะซ่อมกระดูกซ่อมกระดูกเชิงกรานแต่มันไม่ใช่มีแค่ระบบกระดูกที่ทำให้ขาเดินได้มันมีเรื่องของระบบประสาทเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นนะคะหลังซ่อมแล้วอ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูเนาะว่าว่าว่าเป็นยังไงนะคะว่าสามารถเดินได้หรืออะไรยังไงประมาณไหนไหมนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะหมอสรุปนะตัดไหมสิบวันค่ะทำแผลวันเป็นวันไปก่อนในช่วงแรกนะคะหมอให้อยู่ขั้นเร็วที่สุดที่จะกลับได้หมอคิดว่าเป็นวันอาทิตย์นะคะอย่างน้อยให้หายปวดที่สุดก่อนนะคะแล้วก็ปรับยากินแล้วก็ค่อยกลับบ้านสามวันแรกหลังการผ่าตัดหมอขอมอนิเตอร์เม็ดเลือดแดงหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างใช่ค่ะเพราะว่าเสียเลือดค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช้เวลาในการผ่าตัดกี่ชั่วโมงคะเนี่ยคุณหมอ
โอเคค่ะ
ตั้งแต่ สองทุ่ม
จริงๆ จริงๆอะคุณแม่คุณหมอมาน่าจะประมาณเอ่อสองทุ่มกว่าๆนะคะแล้วก็มันจะต้องมีการเตรียมตัวสะทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆใช้เวลาในการผ่าตัด
ค่ะ สองทุ่มถึงตีหนึ่ง เนาะ ประมาณนี้
โอ้ไม่ไม่ไม่เร็วกว่านั้นค่ะเพราะคุณหมอไม่ได้เริ่มวางยาน้องตั้งแต่สองทุ่ม
อ๋อค่ะ
หมอคิดว่าคุณหมอน่าน่าจะเป็นสามทุ่มตอนนี้ตีหนึ่งใช่ไหมสามทุ่มถึงเที่ยงคืนประมาณเนี้ยค่ะและความยากของมันนะคะก็คือมันเป็นรอยโรคที่เกิดขึ้นมานานแล้วคุณหมอเขาเขาค่อนคือถ้าผ่าถ้าแบบหักปุ๊บผ่าปั๊บมันง่ายกว่ารอยโรคที่เกิดขึ้นนานแล้วแล้วก็เขาเป็นแมวและตำแหน่งที่ผ่ามันยากใช่
อ๋อค่ะ
มันเลยต้องต้องมีความละเอียดในการทำอะค่ะ
อืม
แล้วก็ในระหว่างการผ่าตัดอะเรามีเครื่องมอนิเตอร์ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนในร่างกายหรือว่าจะเป็นความดันอัตราการเต้นของหัวใจใดๆ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาถ้าความดันตกหมอก็คือ
ค่ะ
detect หมอตรวจสอบได้ก็คือแก้ไขทันที
ค่ะ
อืมประมาณนี้ค่ะ
ได้ค่ะ เอาที่อยู่ที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะดิ้นได้
ใช่ ได้ค่ะถ้าวันนี้ได้ค่ะถ้าวันนี้ดูว่ามีอะไรต้องสมควรทำยังไงก็จะปฏิบัติตามนั้นค่ะ
เออ ได้ค่ะ คุณหมอคะ ตอนนี้น้องอยู่ ไอซียู ใช่ไหมคะ?
ถูกต้องค่ะน้องเพิ่งลงมาจากห้องผ่าตัดยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะแล้วก็จะอยู่ตรงตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะคุณหมอ แม่ แม่รบกวนนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ดู ดูน้องดี ๆ นิดหนึ่ง แม่อุตส่าห์เอาเขามาจากวัดแล้ว
ได้เลยค่ะได้เลย ได้เลยค่ะเราดูแลน้องอย่างดีเท่ากันทุกตัวเลยค่ะอืม
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะแล้วยังไงบ่าย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆ คุณแม่ไป ไป ไปดูเขาอีกทีหนึ่ง คุณหมอแม่แม่รบกวนนิดหนึ่งน้องเนี่ยไม่ยอมกินเอง
ได้เลยค่ะ
ถ้าจะ feed เนี่ย
ปกอ่าได้
feed feed เป็นอาหาร เอ่อ Recovery ได้ไหมคะ?
Recovery ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ ๆ
ปกติน้องกินเท่าไหร่คะต่อวันวันหนึ่งกินกินกี่ครั้ง
อ๋อ ปกติเนี่ยแม่จะป้อน สาม ครั้ง เช้า กลางวัน เย็นนะคะเช้า
อ่า
กลางวันเย็น ในสิ่งที่แม่ ก็คือเช้าเนี่ยแม่จะให้ประมาณ แปด โมง กลางวันแม่จะให้บ่ายสอง
ให้อ่า
นะคะ แล้วก็เย็นเนี่ยแม่จะให้ประมาณ
อ่า
สองทุ่ม ประมาณเนี้ย
แล้วเขาแล้วเขากินครั้งละเท่าไหร่อะคะ
เอ่อ แม่ให้ syringe นะคะ สาม ซีซี นะคะ สามซีซีทั้งหมด
อืม
ยี่สิบ syringe ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอคำนวณแคลอรี่ที่เขาควรจะได้แล้วเดี๋ยวหมอให้แบ่งสามมื้อเหมือนกันแต่ว่าอาจจะได้เป็นเช้าเย็นแล้วก็ค่ำนะคะเออเพราะมันจะตรงกับรอบให้อาหารโรงพยาบาลแต่ว่าเดี๋ยวจะให้แคลอรี่ต่อวันให้เพียงพอนะคะ
ต่อมื้อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่ก็ให้เท่าที่แม่ให้ได้ค่ะแต่ว่าแม่ก็เป็นห่วง
โอเคค่ะ ได้ได้คุณแม่ให้เท่าเท่าที่มันก็ดูเยอะเหมือนกันค่ะมันก็ดูน่าจะพอดีแหละเอออาจจะต้องใช้เวลาโอเคค่ะ
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ ยังไงแม่ฝากนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะโอเคค่ะคุณแม่
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ